สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุโขทุกคนเนาะ ตอนนี้สะท้องกันนั่งถ้าคนมาหับจักแม่นผู้ใดสิมาหับ สิไปเปลี่ยนนะนี่พ่อแม่พี่น้อง ขอต่อเนาะมันน้อยซื้อมาเลย น้ำก็บ่มีไส้นี่ ต้องเอาใหญ่กว่านี้ เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนเพิ่น ซื้อมาเมื่อวานนี่เนาะ บ่มีรถนี่ไปใช้กันยากพี่น้อง โทรหาทางสาวใบเฟิร์นเพิ่น ว่าให้เขามาหับจักเพิ่นจะให้ไผมาหับนี่ ก็ต้องก็สิไปเปลี่ยนนี่พร้อม โอ้ สงสัยเพิ่นเตียงเพิ่นเผาไฟทิ่มเนาะพวก เตียงอันวางศพมันนั่น นั่งถ่าอยู่เดี๋ยวนี้ จักสิแม่นไผมาหับ ยังบ่เห็นหน้าเห็นตาอยู่ จักคนที่ให้ทางผู้ใด การบ่มีรถนี่ก็ไปใส่กันยากเลยพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้บ่ได้ไปใส่เลย เขาไปรับไปส่งเนาะมันก็ห่วย มันเรียกมันงานเขาเขาก็บ่อยากรับบ่อยากส่งเลย อืม สะทองก็สินั่งถ่าอยู่นี่ ถ้าบ่มีไผมาหับก็สิเข้าแล้วบัดนี้ โอ้ย่างออกมาเนาะ เพื่อนสะทองก็พุ่นละอยู่ใน ทองก็ย่างออกมานั่งถ่าอยู่นี่ คนแถวนี้เขาคือสิสงสัยว่าสะทองมานั่งอย่างนี้ แต่เก่าคือบ่เคยเห็นมาแล้ว จักเพิ่นให้ผู้ใดมาหับ ยังบ่เห็นหน้าอยู่ ใส่เพิ่นพาแวะห้านจีนพร้อมเนาะ เปลี่ยนอันนี้ ยังบ่เห็นหน้าอยู่ จักสิให้ผู้ใด นั่งเหือแตกเหือแตนยังบ่เห็นคนอยู่นี่ ห่อนแห้งอะดิ เพิ่นก็อยากให้เราไปนำ ไอ้คนมารับก็บ่ได้ใจปานใด เพิ่นก็ขับรถบ่เป็นมันสบายเพิ่นก็เนาะบ่กล้าขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ มีอยู่แต่บ่กล้าขับ เพื่อนก็ได้โอ้ ว่าจะให้เพิ่นเฮียนให้เพิ่นหัดขับอยู่ ขับมาเออขับไปบ่ได้ก็เฮาสิขับเองดอก รถจักรเพิ่นน่ะมีหลายอยู่แต่ว่าเพิ่น โอ้ เรื่องเฮ้อหนึ่งวันนี้ผู้นี้ ผู้นี้มา
นางขาได้เจ้าแม่งนี่
คนมาหับ เมื่อยเด้ โอ้ย โอ้ยรถก็ไปไต่แข่งขี้ตมแท้ รถไฟ รถไฟ
ไม่ได้แล้ว
โอ้รถโง่ ไปป่ะนี่โอ้ยนั่งอยู่จนปวดแข้งปวดขาไปเลยนี่ จนมึนไปเลย
ว่า นางขาเนาะคิดว่านางขาอยู่เพื่อนนะ
หมดแล้วเนาะเขาบอกว่าย่างออกมาโลดมาเนาะย่างมาแล้วผัด พาแวะห้านจีนเนี่ยเด้อ สิไปเปลี่ยนนั่น
ห้าปีตลาดนั่นนะ
ว่าติงตองคือเซเว่นแท้ มาเปลี่ยน เอาใหญ่กว่านี้นะ
เป็นไงบ่
แม่นเบอร์ใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะ
เออ
ไปลองเบิ่งมือเช้านี่ตัดทอแล้วบอกว่าใส่บ่ได้ครับ
เออบ่เซาะแม่นบ่
แม่น
งานอะไรน้องบ่เซาะ
ใหญ่กว่านี้อันนึง ใหญ่กว่านี้เบอร์นึง เพราะว่าอันทออยู่อยู่เพื่อนน่ะมันใหญ่ซ้ำนี่แหละนะ
นี่
ตัวนั้นบ่ ได้บ่นะลองดูค่ะ ผ่านมาเปลี่ยนนะ
มันจะเป็นแบบนี้
โอเค
แต่ว่าเดี๋ยวนี้แค่ไหนน้องตึมตึมตึมสองพัน
เท่าไร เติมสองพันกีบ
นะ
หรือว่าเติมละ เติมเงินสองพันกีบเหรอ ใส่เกือบก็เกือบไปยิ่งแต่ว่าชิ้น อ่ะ จ้าเอ๊กินของฝากวัดแหละนี่ <laughs> มาหอดกระทายแล้ว ทาบนของฝากแล้วเนาะ สบายดีนะไหม
พี่สา สบายเนาะ
โอ้โห ชิวๆเบิ่งฮะ
เป็นยังไง
เพิ่นทาเพิ่นยังไปถามเขาได้ว่าของไผเนาะ ใส่รวดรวด
ใส่แล้วด้วยแล้วเห็นเพิ่น
เออเออ
ขานี้ท่าเนาะ
ทาแล้วเนาะ
ขานี้ท่าแล้วนี่
เออ
ขานี้เนาะ
รูปลงไปคอเพิ่น
จี้ได้เจ้ากะ
เอาเนาะ
บ่ได้ท่า
จะได้ฮู้ว่าแป้งพอดีหรือบ่ดี เออมันก็แตกต่างกันได้เบิ่งฮะ เฮ็ดหน้าตรงๆเฮ็ดหน้าตรงๆ เออ ใส่ใส่ใส่ลงมาสิดู เออข้าง ข้างทาข้าง
เฮาบ่ได้ใส่รองพื้นเนี่ยทาแป้งเลย ใส่รองพื้นรองหยังอ่ะเออสิใครอยู่
มันก็สิปิดแน่เนาะ
แม่นอันนี้เฮาบ่ได้ใส่รองพื้นบ่ได้
อันนี้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดกับแป้งเขาก็ใส่รวดๆแล้วยังบ่ได้ถามเลยว่าของไผนะ
บ่อ๋อของฝากจากไทยอยากลองแน่เนาะ
ว่า
แม่น
แต่ แต่บ่ฮู้ว่าของฝากไผว่านะ
บ่ฮู้ว่าของไผ
อืม
ข่อยก็ขอก่อนแล้วข่อยก็
เอาก่อนเลยว่านะ
บ่ได้บ่ได้ขอใช่
อ๋อ มีอย่างแน่น่ะ ของฝากนะมีอยู่บ่ของข่อย
มี
ของต้อนแน่เนาะเงินของฝากมาต้อนละ
ของข่อยยังบ่ได้มีมีโทร เอฟ ซี ฝากมาให้สองชุดน่ะ
หาปันกันคนละสุดนะ
เคยใช้ได้บ่ มันจะใช่เจ้าสิให้เจ้าใช่เจ้ายางไหน เจ้ามั่นใจบ่ข่อยจะให้เจ้าเลย
เอา อังเทินลมไปเลย
ล้มจากไหนมันก็ล้ม
อ่ะ
ถ่ายลงคลิปพร้อมเด้อ
ใช่เจ้าต้องยางตามทางนี่ข่อยเบิ่ง
อ๋อย่างตามทางอีกแล้วบริ ว่าดอกวันนี้สิฮ้อนแท้
เอาหน้าเฮือนนี่ก็ได้
อ้าวมันว่ามันทำได้
อืม
น้ำซ้ำซ้ำไรสวยซ้ำไร
บ่
งาม
คือกันอยู่บ่สองชุดกะ
นะ
บ่คือ
บ่คืออ่าชุดหนึ่งหัน
บ่คือบ่ อ๋อ
งามชุดหนึ่งก็งาม
อ๋อ
แต่งามบ่เข้ากับข่อย
อ๋อจะว่าเขาข่อยจักติ
จังว่า
<laughs> เอาเอามาเบิ่งมา
ฮะจะเห็นบ่
เอามาเบิ่งเด้อ
ดีของฝากบ่
แม่น
จับเด้อ
เพิ่นฝากเจ้าแล้วเจ้ามาฝากก้อยบัดนี้
ข่อยว่าอุ้ยว่ะชุดอันงามว่ะ อันเพิ่นที่ฝากมาให้เพิ่นบ่ได้เบิ่ง เจ้าของที่สิใช้เลยนะ
เป็นอะไร
เจ้าของมักใจไว้นั่นจ้ะ
มันงามกว่าคนหั่นแล้ว
งามกว่าคน มิวมิว มิวเอ้ยมานี่ด้วยอีหล่าได้ยังนะ อีหล่าได้ยังพอมานะ เอามาแบ่งไม่อ้วนเลย โอ้มานี่ดูค่ะงามแท้นี่กระตุ้นหลายแท้นี่เอาเด้อ ทูจ้ากัน มิว
ไอ้เบียหัวเลย
อันนี้ว่า
แม่ก็คืนแต่คืน
อันนี้ว่าพอชื่อมานะน้องวิวนะ ใช้งามเนาะ ทูจ้ากันลูกทูจ้างามเลยเอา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  วิว อ๋อใส่กระโปรงหนึ่งอันนี้ ชุดพ่อชื่อว่าว่อนะ
แม่ลองบริษัทเลยใส่ชุดใหม่เลย
ว้า งามมะลีนี่
นี่
โอ้คนฝากมาให้เจ้าว่อ
แม่น
โอ้
เจ้าสิใส่แบบว่าเจ้าว่า
โอ
ชง้มันนั่นได้ไรให้เจ้าใส่
โอ้ยแบบทั้งนี้ทั้งหลังแน่นี่
บ่ข้างหน้า
ทั้งหน้าบ่
แม่
เออ มันก็งามเยอะถ้าคนจอยใช่
มันงามมันงามกว่าข่อยอีก ต้องคนหุ่นดีๆน้อยๆสูงเนาะ
ถ้าคน คน จอยสูง
ฝ่ายคือคนตะปูตะปิ
ถ้าคอยใส่คอยก็ห้อยปลานั่นอย่างนะ ปลาพุกลุกกูแล้ว
เอ๊ะ โอ่งไง
โอ่งโอ่ง
ไอ้เหยียบเสือแม่ก็ดู
คอยใส่อันกะคือโอ่งแล้ว
งามบ่บิว
ใช้อันทูจ้าก่อนนี่ทูจ้าก่อนนี่
งาม สบายดีก่อนลูกสบายดีแม่บอกนะ
บอกบ่พังนั่น
เนี่ยสบายดีงามๆพอเตียงมาให้ไปแล้วได้ค่ะ
เออบ่ต้องให้ไปดอก
ก้นน่ะนะก้นน่ะนะ สบายดีก่อน แทงแม่ก่อน
อ่ะสบายดีก่อนจ้ะของแม่จ้ะของแม่
สบายดีก็ลูกน่ะ เอาไปอ้วนไปจ้างนี่บ่
โดย มาโอ้ขอบใจเด้อลูกเด้อ
ดูมือวันนี้
คือจ้าก่อนโอ้ยเพื่อสิเข้าเสร็จ เบิ่งดูชุดงามไม่ใบนะจะ
เอาน้องบิวมาใส่มึงด้วยค่ะ
น้องวิว
เจ้าน้องบิวใส่ก็ได้ได้นี่เนาะ
ได้ ได้ได้แต่ว่าต้องต้องต้องเข่งสายมันขึ้นเลยต้องต้องตัดสายมัน
แม่น ให้น้องบิวนี่พอแรกนี่เนาะ
อ่างามอยู่ใด
งามแต่ว่างามน่ะมันไข่พี่มันบ่เข้ากับชุด
จะจอยสูงเนาะใช่เนาะ
แม่นพี่จอยสูง
แล้วแม่นกูนุ่งสิดึงออกอ่ะ
โอ้นี่
หรือยังตัว
เออ
โอ้มันงามนะมันนั่นมันแล้ว
มันก็ เอาออกมันก็บ่ได้คือไดเนาะ
เฮ้ยอันนี้แล้วงาม
น่ะ มันก็สิแบบกลุ่มๆอยู่เนาะ
แมน
แล้วคือกับมันกับเป็นกระโปรงธรรมดาแล้ว
บอนั่นเป็นแบบมันได้ตุ
มันเฮ็ดกระโปรงอะไรบ่เฮ็ดเสื้ออะไร
ว้ายเหนียวมันนี่นะว่ามันก็ต้องแบบโมดมัน
มีถุงมีอย่างแน่ว่าของแม่น้องเซอร์น่ะสีเขียว
โอ้
แล้วว่าเขาเบิ่งในคลิปบอจันเด้อว่าจันนั่นถ่ายแล้วอ่ะ
อืมอันนี้เลยอ่ะ
อันนี้สิเป็นเสื้อแขนยาวอันนี้
อืมอุ้ยตื่น
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้ลูกสาวก็ไร ใส่กระโปรงสีม่วงนึงลายดอกนึง พึ่งดูฮะ โอ้อันนี้คืออยู่บ่มันยาว
อันนี้นั่นอันนี้มันยาวตัวนี้
เออ เอาทั้งได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะมันคือซ้ำกันแท้น่ะ
คอแม่นข่อยไว้ทางนี้ทางหน้าคอคอมันดื้อหน่อยนึง
อืม โอ้อันนี้อันนี้ได้เยอะนี่สบาย
อันนี้พอได้อยู่ตัวนี้เนาะ
แมน
เพราะว่ามันเป็นแขนยาวจะได้ปิดแขนใหญ่เขาได้เนาะ
แมนอันนี้เพราะว่ามันเป็นชุดแบบนี้นะมันได้อยู่
มันก็อก คุ้มท้องเลยย่างไป
บ่ได้คุ้มท้องแล้วชุดนี้แล้ว
มันมีสายมันมีสายที่คัดมัน
คุ้ม อืมได้สองชุดอยู่บ่จัน
โดย
โอ้
เพื่อที่ใจอยู่วง
บุมีบุมีหยังว่าน่กินนะหยังกะ
มันกินบอก
แม่น
คือจะบอกคือว่าเตียงว่าหันแล้ว
บ่
ของเพิ่นนี่ไง
บ่ของไผอะนะ
ของไฟนี่ซื้อได้ไหม
ตีอ่านเนาะ <laughs> อิหยังฉันในถุงดำๆน่ะ บ่นี่ในตีนเจ้านะ
ของพ่อน้องยิ้ว
อืม
เป๋า
เสือพ่อน้องยิ้วอันนี้กันมีไม้สั้นของเพิ่นฝากชื่อไว้จ้ะ
กระเป๋า อืมวิช่างฉัน
เป็นยา
ยาไผ
บูอันนี้ อันนี้ก็เป็นผ่านแขนเฮ้ย
อ๋อ
มีชื่อมาเลย แม่
แล้วซะบ่มีของเฮา
เออแต่นี่นี่เคยมี
อันยัง ยังลำโพงบ่นะ
ใกล้น้องบิวนี่นะ
สบาย
แม่น้ำพง
ลำโพงไผ
น้ำพง
ของเขาอีกบ่
เกี่ยวเข่า
มาให้
อ๋
มีแต่เครื่อง
มึงดู
อ
พิซซ่าทั้งลุมมันนะพิซซ่าจัก
ใช้ผิดชานะ
แมคโดนัลด์จักน้ำมาใบนะ
ไก่เคซี้
โอ อันนี้แหละ
โอ
อ่า
้
มามาของไทยนะ
เห็นว่าว่าอยู่
บิวบิว ไปเอาอยู่นี่วะ นี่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 
อ๋อ
ของไทยเลยของไทยเลยครับ
ของไทยนี่ของไทยได้กินของไทยแล้วนี่
นี่เด้ นี่ของไทย
บ่ ไม่แหวดีกินน้ำนะ
ไปหาดีกินไป
อ่า
หาดีไปลูกไป
อันนี้ของไทย มาต้อนก็ได้เนาะ
ขาไก่ไปลูกไปหา ดีกินได้ไป
มามามาพ่อแม่พี่น้อง
น่องไก่เขาเขาห้องไก่ยังไง
แม่นี่นะ
สบาย
จงไว้จงถุงหนึงนี่นะ
เขาห้องยังนี่สบาย
ไหน
อู้กะละแม่
เออเรียกขนมเลยชูกินแม่นี่ได้ก็ให้ลูกแม่นะเฮียเฮียนะ
กะละแม่จ้ะ
ไป
เอาจะกินไปคอเอานะคน
หมกนี่แหละ
เขาเรียกว่ากะละแม่
นี่
แพงได้นี่นะ
ถุงหนึ่งร้อยแปดสิบบาทตอนไปซื้อ
ให้แน่ขาไก่ให้แน่
บาท
ขาไก่
มีแต่ปีกมัน
เออกินแล้วมันหายแล้วนั่นกินแล้ว
ทุจาก่อน อะไรอะไรอะไรเอาปีกบ่ขาน ขานบ่ ขามันเป็นตัวนี้น้องเนนอ่ะบ่น้องเนน
คือปทุจ้าทุเจออย่างนั่งดำ
ให้น้องเนนเอา
ให้น้องแนน
ตัวนี้บ่เพชรปานใด
แม่น้องไม่เป็นไร
ไอ้บิวมาปีกมันพี่ลูกเอาได้แล้วบ่
ดำไปเฮ็ดอย่างมาว่าชอบจนเหล่ดำ
เอามาเลยน่ะเอาไปหาดิเอาลูกชมคืนน่ะ
เผ็ดเพิ่นว่า
จักเพชรไม่ได้ใช่เพชร
ใช่ล่ะเด้อค่ะอีล่ะ
น้องบิวน้องบิวเลยลูก
อีล่ะกินของไทยดู
เดียวกันแล้ว
อันเดียวกันได้พัน
อันเดียวกันจ้า
ให้ให้น้องให้เออพันมันดู
เอาบ่เผ็ดและตัวบ่กิน
ให้เออพันเป็นมือหันไปกิน อ่า
อุ้ยเนาะวิว
น้องบิวจะเอาตัวได้เอาน้องบิวเอาปีกมันบ่ลูก
เฮียแล้วพวกยังกินอ่ะนั่งเขากิน
โอ้เอาอันนี้อันนี้ยังลูกกะละแม่บ่ ใครซื้อมาเนี่ย พอเตียงบ่
เอาตัวเอาตัวนี้
ของไทย ของไทยได้นี่นะ
มา
บอกบอกบอก เอฟ
เอาเด้อ
ซีได้ได้กินเลยเด้อของไทยเนาะ
อืมแซ่บดี
แซ่บบ่ ของไทยดิเฮ้ย
ของไทย
หานั่งอยู่แล้วมันเฮียแล้ว
กูจับโทรศัพท์กับไปติ้ง
เขาบริเป็นได้เงินกระแต่งเนาะ
แม่นอยู่นี่เขาห้องไก่ยังน่าสบาย
เออไก่ เค เอฟ ซี บ่ เค เอฟ ซี บ่
แม่นวะแม่นอยู่ โอ้ให้แม่กินนะ ว้าว อ้าวให้แม่อ้วนมาดิ
ไม่ให้ป้าให้ป้าคนสวนนั่นนี่เอา
อื ม
นะ
มีบ่ไก่ไหม
มีอยู่
อืม
ไม่ของพันนะ
แซ่บ
ต้องของของไทยด้วย
มา
แม่ได้ให้
มันอ่อนเนาะ เยี่ยมเยี่ยมของไทยเนี่ย อื
เอาว่า
มโยโย่
มาเด้อมาเด้อกินของไทยเด้อ
ใช่บ่ของไทยนะ
แซ่บอยู่อ่ะ
อืม
เมื่อไหร่มันเฮียนะลูก
พ่อแม่พี่น้องสบายเอาให้กินของไทย
เอาตัวนี้บ่
จุ ฮะ
เอานี่บ่
บ่
อมพูดแล้วนะ
ยันเล็กรุด
เป็นไง ตู้จะทอดอยู่บ่
แซ่บ แซ่บอยู่ น้องเววันป้อนมาตู้ อย่าป้อนหลายแล้วไม่ตู้เด้อ
เพราะแบบ
พอหวานขึ้นไหม
พอ
ใช่ลูก ใช่ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ เอาอีกบ่
ได้เนาะ
อืม
อืมเขาขึ้นเนื้อหึงไปได้เนาะ
ขึ้นมาบ้านนี่บ่
ไปนะ บ่เสียง
ลงเหิมกับเชียง
เสียงกระลุงเฮิม ใช้น้องวิวกินล่าไก่นะลูก
นั่นแหละเพชรเด้พอคนเอาตัวเพชร
อืมอันนี้สวิงแซ่บบอล ใช่ลูกมาให้แม่กินนะ
ได้ซีวี
แม่อ้วนกินนะ
มึงหาเจ๊เนี่ยในมือนะมึงหาไม่ซี่มึงนะ
ไปให้แม่ตู้กินนะไป
ให้ไม่อ้วนก่อนก็ได้ให้ไม่อ้วนก่อนก็ได้ลูก
มันเพชรจ้ะลูก
เห็นได้ปะนี่ปิดไว้ มาให้ไปกินเลยบ่ปะเนี่ย
อืมบอกให้ไหมตัว
เอาให้แม่ตู้เลยลูกไปจับจับไปให้แม่ตู้นะ
เอาจับไปรอดมือเปื้อนจ้ะอืม
เห็ดเอ่อขออ้างคือ
จับไปเลย
ได้ให้ไม่อ้วนนั่นใช่ไหมอ้วน
จับบ่ได้มันเปื้อนเพิ่นว่า
โอ้ยซี่มันก็ไม่หมดแต่แน่หมดแซ่บผมกิน
<laughs> เอ้ามันมีแต่แป้งอะแล้วไก่ไก่ทอดนั่นแซ่บกว่า
แป้งไก่ ต้องแบบอันห่อนๆนังแซ่บเนาะกรอบๆ
ไก่ แบบว่าเขาทอดใหม่ๆมามันกรอบนะ
แม่นอันนี้เพราะว่า
มันแซ่บ
มันพ่อพันว่าได้สวยเพชรเฉลยอยู่
เพชรสวิงแซ่บตัวนี้ เพชรบอวิว เพชรบอวิว
เอาบ่น้ำจิ้มมานี่
จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม
เอาแบบบ่เผ็ดตัวนี้บ่เผ็ดตัวนี้
อ้าวแม่กูมา
แม่ที่มันหายเลย อืม
มันเพชร
กันละแม่แช่นี่ เป็นยังนะ เป็นยังค้างหนอดอยู่ ใช้ของผักมาให้ไม่อ้วนนะแบ่งให้ไม่อ้วนดีกว่า
ของผ่า
ใช้ของผักของพอเตียงอามานะให้ไม่อ้วนนะ ฮะ ของตอดนะ บิว จะได้อีกชุดนี่ให้มาให้แม่เนี่ยจากชุดหนึ่ง
จะขึ้นบิว
แม่มักได้กระโปรงนี่ โอ้ย ลูกสาวก็ได้ ไปก่อนมาดิพาปุ้นของต้อนก่อนย่านทายและย่านเขาบอมาให้
เยอะ
<laughs> สบายดีเด้อเนาะว่าสิได้หยังไปหาเบิ่งก่อน
ครับก็บอย
จบละบายละบายบายเนาะสิไปหา
บายดีจ้ะ
เอาหลังไม้ก่อนหน้าไม้ย่านเพิ่นบ่ให้
บ่บ่ให้
<laughs>